ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหา SUV ที่ไม่ได้มีดีแค่ความแรงแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีความสวยงามและความล้ำแบบที่ทำให้คนรอบข้างต้องหยุดมอง ผมอยากให้คุณตั้งใจดูคันนี้ให้ดี เพราะสิ่งที่คุณกำลังเห็นตรงหน้าคือ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด SUV ที่ถูกอัปเกรดตั้งแต่โครงสร้าง ดีไซน์ไปจนถึงระบบขับเคลื่อนที่ฉลาดขึ้น แรงขึ้นและประหยัดขึ้นกว่าเดิมแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และเชื่อผมเถอะว่าถ้าคุณเคยคิดว่า Fortuner รุ่นก่อนดีแล้วตัวนี้จะทำให้ความคิดคุณเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ล้อแม็กขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้ว หรือภายในแบบพรีเมียมสไตล์รถยุโรป ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่ดูแพงดูทรงพลังและดูล้ำสมัยที่สุดในกลุ่มราคาเดียวกัน และวันนี้ไดรดีจะพาคุณไปรู้จักคันนี้ให้ลึกมากขึ้น ตั้งแต่ภายนอกภายในเครื่องยนต์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยไปจนถึงราคาและการเปรียบเทียบกับคู่แข่งพร้อมคำตอบว่ารถคันนี้จะคุ้มค่าหรือไม่สำหรับคุณ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เปิดมาด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม ตัวรถได้รับแรงบันดาลใจจาก Land Cruiser รุ่นล่าสุดส่วนหน้ารถเน้นความแข็งแรงด้วยกระจังหน้าแบบดีไซน์ทรงเหลี่ยม ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light แบบเส้นยาวดูพรีเมียมและให้ความรู้สึกทันสมัยขึ้น กันชนหน้าใหม่ถูกปรับให้มีเส้นสายชัดเจนขึ้น เพิ่มช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อช่วยระบายอากาศให้กับเครื่องยนต์ ช่วยให้ทั้งความแรงและการประหยัดน้ำมันทำได้ดีขึ้น ส่วนด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ดูทรงพลังมากขึ้น เติมเต็มด้วยล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรูได้อย่างลงตัว ด้านท้ายใช้ไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบใหม่ที่บางกว่าเดิมพร้อม Signature Light ที่ทำให้รถดูมีมิติและโดดเด่นแม้ในตอนกลางคืน ส่วนระบบขับเคลื่อนนั้น Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดแปด ลิตร เทอร์โบดีเซล Mild Hybrid ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าและแรงบิดสูงกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ถูกปรับให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งการเร่งแซงและการขับขี่ในเมือง นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ใหม่ที่ฉลาดขึ้นสามารถปรับโหมดอัตโนมัติตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลน หินลูกรังหรือทรายช่วยให้การขับด้วยความมั่นใจมากขึ้น และยังคงรักษาจุดแข็งของ Fortuner เรื่องความทนทานและการซ่อมบำรุงที่ง่าย ในด้านการประหยัดน้ำมัน Fortuner รุ่นใหม่นี้ทำได้ดีขึ้นมากเพราะระบบ Mild Hybrid ช่วยเสริมแรงในช่วงออกตัวลดอาการกระชากและทำให้รถเงียบขึ้นกว่าเดิม ภายในตัวรถคือสิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะที่สุด เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความพรีเมียมแบบรถยุโรป ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้ายแบบ Diamond Stitching แผงแดชบอร์ดหุ้มหนังและตกแต่งด้วยลายอลูมิเนียมพรีเมียม หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง เจ บี แอล สิบสอง ลำโพงที่ให้มิติเสียงคมชัดและกระหึ่มเต็มห้องโดยสาร มาตรวัดเป็น Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ให้ข้อมูลชัดเจนและปรับรูปแบบได้ตามโหมดขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่จับกระชับมือและดูแพงมากขึ้น พื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขึ้นและนั่งสบายกว่าเดิม เบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้มากขึ้น และมีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ทุกตำแหน่งเบาะแถว สาม ถูกออกแบบใหม่ให้ขึ้นลงง่ายขึ้น และพื้นที่วางขามากกว่าเดิม ทำให้รถเหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการโดยสารเต็ม เจ็ด ที่นั่งอีกด้วย ในด้านเทคโนโลยี Fortuner สองพันยี่สิบหก ติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดอัปเกรดทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบมี Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนรถจักรยานยนต์ และระบบกล้องรอบคันแบบ สาม Division ที่ช่วยให้การจอดง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบมาก ราคาเปิดตัวของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปใกล้ สอง ล้านบาท และเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Mitsubishi Pajero Sport Ford Everest หรือ Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ แล้ว Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในด้านภาพลักษณ์ ความทนทานการถือมูลค่า และงานประกอบที่ได้มาตรฐานโตโยต้าทั่วโลก ท้ายที่สุดแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ครบทุกด้านทั้งความแรงความทนทานความหรูเทคโนโลยี และความมั่นคงในการใช้งานระยะยาว ไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองขับทางไกลหรือวิ่งทางลุยรถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดได้ในคันเดียว และนี่คือเหตุผลว่าทำไม Fortuner ถึงยังเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ใช้รถในไทยมาอย่างยาวนาน